สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ภาเดินออกมาหลังบ้าน มาช่วยลุงตัดหญ้านะคะ ก็เลยถือโอกาส จับกล้องมาแล้วก็ถ่ายภาพให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ปีนี้พี่ภาไม่ค่อยได้ ดูแลสวนตามเท่าที่ควรนะคะ ก็เลย อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็ ต้นไม้ก็ overgrow นะคะ แล้วก็ ผลหมากผลไม้อะไร vegetable พี่ภาก็ไม่ค่อยได้ปลูกนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะเพื่อนๆ กลับมาจากเมืองไทย จริงๆแล้วก็ทันปลูกอยู่นะคะ แต่พอดี มันไม่ทันตรงหมดแรงนี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ๋า ตรงที่พี่ภายืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นต้น บัวหิมะนะคะ อยู่ข้างๆตรงนั้นนะคะ ปีนี้ ก็ออกมาไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าพี่ภาขุดเขาไปปลูกไว้หน้าบ้าน แล้วก็ดอกลิลลี่นะคะ ที่พี่ภา ดอกลิลลี่ที่ พี่ภาเอาไปขายทุกปีนะคะ ปีนี้ไม่ได้เอาไปขายก็เลยต้องตัด เพราะว่าออกดอกไปแล้วนะคะ ปกติพี่ภา จะขุดแล้วก็เอาใส่ถุงไปขายนะคะ เพื่อนๆ หรือไม่ก็ใส่กระถางไปขาย ขายดีมากค่ะ ดอกไม้ช่วงหน้า summer แต่ตอนนี้มันเริ่ม late แล้วค่ะ ต้นไม้ที่พี่ภา plant เอาไว้ก็ยังอยู่เต็มบ้านอยู่ค่ะ ปีนี้ยังไม่ได้ไปช้อปปิ้ง ยังไม่ได้ไป ขายที่ car boot sale นะคะ ฝนมันตกทุกวันค่ะ ก็เลยตัดลำบากนิดนึง แต่ก็ต้องมาตัด เพราะว่ามันยาวเกินไป แล้วมันตัดลำบากนี่ลุงก็ต้องดัน แล้วก็ยกไอ้ที่ตัดให้สูงๆค่ะเพื่อนๆ ข้างหลังลุงนั่นก็คือต้นพลัมนะคะ ดกมากปีนี้ ตอนเย็นๆเราก็จะออกถ้าลุงแกอยู่บ้านนะคะ แกจะออกมาช่วยตัดค่ะ แต่จริงๆแล้วแกเป็นคนที่แพ้ เกสร เวลาแกตัด ต้นไม้หรือว่าอะไร เกสรออกแล้วแกก็จะ จามค่ะ เป็นภูมิแพ้ ที่นี่เขาเรียก Hay fever นะคะ จะเป็นช่วง summer พี่ภาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะ ที่ เป็นกำลังแรงใจนะคะ ยังเหลืออีกต้องทำอีกเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้ใหญ่ๆก็ต้องตัดปีนี้พี่ภาว่าจะตัด ให้เหลือน้อยลง ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ภากับครอบครัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน